โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่
ครับ
นะครับถือว่าเป็นการเสริมหนุนกันเลยนะครับแล้วก็รวมถึงโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้แก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ในระยะที่สองด้วยนะครับมาดูรายละเอียดกันนะครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่นะครับมีระยะเวลาโครงการตั้งแต่มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ครับ
ระยะเวลาประกันรายได้รวมสองเดือนด้วยกันคือตุลาถึงพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
คนที่จะเข้าร่วมโครงการต้องเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแต่ต้องไปขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับ
อืม
กับการยางแห่งประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ช่วงวันที่สามสิบมิถุนายนคือปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับจึงสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นเกษตรกรที่ปลูกยางในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เท่านั้นนะ
อืม
นะครับอ่าแล้วก็สำหรับโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นทุนหมุนเวียนนะครับอันนี้ครับก็จะเริ่ม ตั้งแต่ครม.อนุมัตินะครับ ระยะเวลาก็ให้สองปีเลยนะนะครับแล้วก็เน้นผู้ถือหุ้นที่มีสัญชาติไทยเนี่ยมากกว่าร้อยละห้าสิบก็คือจะเน้นให้ผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยนี่แหละ
ครับ
นะครับเพื่อจะได้มีทุนเนี่ยเอาไปซื้อไม้ยาง
อืม
เพื่อเอามา ประกอบเป็น
ครับ
อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่พวกนี้
สวยเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางสวยครับ สีสวยครับ
นะครับแล้วก็แล้วเขาก็อยากจะให้มีการขยายกำลังฐานการผลิตของผู้ประกอบการเนี่ยเลยเอาตรงนี้มาเป็นสินเชื่อหมุนเวียนให้กับผู้ประกอบการประมาณ
อืม
สองหมื่น ล้านบาทนะนะครับสามารถไปกู้ไปอะไรได้
ครับ
แล้วก็รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการนะครับในร้อยละสามต่อปีแล้วก็ค่าดำเนินการรวมวงเงินหกร้อยสี่ล้านบาทโอ้โหเป้าหมายของเขาคือนะครับลดพื้นที่ปลูกยางลงนะครับสองราคาไม้ยางครับไม่ต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับซึ่งการดำเนินการตรงนี้จะสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการกิจการไม้ยางพาราแปรรูปนะครับแล้วก็จะดูดซับไม้ยางจากการโค่นต้นยางได้ เออคือจะลดปริมาณการโค่นลงมาส่วนหนึ่งแต่เพิ่มศักยภาพในการผลิตให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ